คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาสนับสนุนหรือชักชวนให้ใช้เงินจริงในการเล่นเกม เด็กและเยาวชนควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมกรซุดนะ แล้วในตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ID Level Legend 61 ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์หรือว่า ID โคนี่โซดาตัวร้ายของกรซุดแล้วในคลิปนี้ผมจะมาทำการปั้น Ranger ตัวโคตรเทพขึ้นมาเพื่อแบกทีม นั่นก็เป็นทางด้านม้าลมกดนะ Ranger ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ทางเลือกสำหรับผมแต่มันคือทางรอดสำหรับทีมผมมากกว่า เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยนะบนลีกตำนานหรือว่าลีกที่ผมเล่นอยู่ 200 ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ของเกม LINE Rangers โดยเฉพาะผู้เล่นหัวหัวนะระดับ top 1 ถึง top 50 เนี่ยเขาใช้แต่ Ranger ตัวบินภูพรสวรรค์ตันกันนะ ผมต้องบอกกับทางบ้านตรงนี้เลย ถ้าผมอยากเอาพวกปีศาจเหล่านี้ให้อยู่นะ ผมต้องมีตัวกันบินระดับเทพและก็พรสวรรค์ตันเท่านั้นแล้วในตอนนี้ ตัวกันบินระดับเทพที่พรสวรรค์ตันที่วงการเกม LINE Rangers ได้ทำออกมาก็เป็นทางด้านม้าลมกดนะ มันเป็นตัวที่เกิดมาเพื่อแก้ทางกันแบบ 300%เว้ยเพื่อน เพราะ Ranger ตัวม้าลมกดเนี่ยชนะทางธาตุการโจมตี damage มันจะคูณไปอีกหลายเท่านะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยเกียร์ของธาตุมืดของผมเนี่ยมีแบบ full set เลย แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยนะ ผมจะต้องทำ Ranger ตัวม้าลมกดให้กลายเป็นร่าง 9 ดาว max ก่อน ตอนนี้ผมขาดกบ 9 ดาวอยู่ 1 ตัว ผมมีอยู่ 9,000 ruby ผมไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่า เพราะว่าผมเนี่ยนะต้องการที่จะเก็บเกียร์เซตปีใหม่มาอยู่ในการครอบครองด้วยเว้ยเพื่อน แต่โดยเฉพาะเกียร์ไม้ปัดขนไก่นะ เกียร์ชิ้นนี้เนี่ยเมื่อก่อนนี้ผมย่อยทิ้งไปเป็นโหลอะไม่ต่ำกว่า 5 อัน 6 อัน แต่ว่าในวันนี้ผมต้องมาตามหามันนะเพื่อน รออะไรล่ะครับเฮียในวันนี้ ผมเนี่ยนะขอทำการลั่นหาของเทพมาแบกทีม เราจะเริ่มจากตู้เกียร์หรือว่าตู้กบก่อนดีคือ ผมว่าคงจะต้องตู้กบว่ะ ตู้กบเนี่ยเป็นตู้ที่ผมไม่ชอบมากที่สุดในวงการเกม LINE Rangers เลยนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรการันตีว่าเราจะได้กบ 9 ดาวตอนไหน แล้วเราจะเสียไปกี่ ruby เว้ย คือผลลัพธ์เนี่ยมันไม่แน่นอนเลย ผมไม่ชอบอะไรที่มันไม่แน่นอนจ๋าๆแบบนี้ที่สุดเลย ตู้เกียร์เนี่ยยังมีกล่องการันตีใช่ไหม แต่ว่าตู้กบนี่มันคือมันสะง่องแล้วสะง่องเลยอ่ะเพื่อน เปิด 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 โอ้โห ทางบ้านดูเองแล้วกันนะ 600 ruby เปิดแป๊บเดียวแม่งซีด แป๊บเดียว ruby ผมยุบปะเพื่อน โอ้โห800 ruby กบ 9 ดาว ยังไม่มา เปิด เปิด โอ้ เรียบร้อย คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากอะกระพริบตาทีเดียวหายไปพันบี้แล้วอะเพื่อน โอ้แสบจัด ผมถึงไม่ชอบไงตู้กบมาเพื่อน เปิด ขามทีเผลอหมาว่ะรออะไรล่ะครับเฮีย ตอนนี้ Ranger ตัวม้าลมกดของผม มันกำลังจะกลายเป็น Ranger 9 ดาว max พรสวรรค์ตัน หลังจากนี้ละเป็นเรื่อง ผมบอกเลย ตัวบินก็ตัวบินเนอะ come on baby จังหวะนี้ไอ้กอนกำลังมานะเพื่อนนะ เดี๋ยวผมขอทำการอัพ Ranger ตัวกันบินตัวนี้ให้กลายเป็นร่าง 9 ดาว max ก่อนเลยละกัน หวานเจี๊ยบดิ โดนไป 1,400 ruby นะ ถ้าเป็นดวงปกติของช่องกรซุดเนี่ย น่าจะไม่ต่ำกว่า 2,000 ruby ต่อการได้รับกบ 9 ดาว 1 ตัว เราคงต้องไปลั่นเกียร์ต่อว่ะกำลังมาว่ะ ตอนนี้กำลังมานะ โอเค ผมต้องการเกียร์ไม้ตีขนไก่สักหนึ่งอันเพราะผมเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าดาบราชาจระเข้กับไม้ตีขนไก่เนี่ย อันไหนมันจะกันบินได้ดีกว่ากันเว้ย ผมเลยต้องหาไม้ตีขนไก่มานะ โอ้โห200บี้แรก โดนว่ะเพื่อน ผมกะไว้ว่าถ้าผมเนี่ยได้รับเกียร์ไม้ตีขนไก่อันเดียว ผมน่าจะต้องพักตู้เกียร์ไปก่อนแล้วก็ไปอัพปั้น Ranger ก่อนนะ เพราะผมเนี่ยอยากจะลองเอามันไปการบินจะขาดแล้วว่ะเพื่อน โอ้โห เอาดีๆดีเฮีย เปิด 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 โอ้โห ว่าโดนว่ะ โอ้โห รู้เรื่อง เหลืออยู่ 7,000 ruby นะ คลิปนี้ 2,000 บี้ของเราหายไปอย่างรวดเร็ว เปิด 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 โอ้ เอาแล้ว ตอนนี้ ผมยังไม่ได้รับเกียร์ 7 ดาวหรือ 8 ดาวเลยแม้แต่ชิ้นเดียวจากตู้นะ โอ้ข้ามทีเผลอก็ยังโดนว่ะ โอเค เหลือ 6,600 ruby 7 ดาวต้องมา เปิด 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 โอ้โหกว่าจะมา โอเคครับ เราได้เกียร์ไม้ตีขนไก่มาแล้วนะ เกียร์ชิ้นนี้เป็นเกียร์ทาง critical เว้ย ผมต้องการใช้ทาง critical เนี่ยเพื่อเก็บตัวกันบินมากกว่า เพราะว่าถ้าเกิดมันคีทีเดียวเนี่ยตัวกันบินก็แตกเหมือนกันนะ แล้วในช่วงนี้เนี่ยตัวบินตัวใหม่อ่ะมันมีพรสวรรค์ตัน แล้วมันกลายเป็นว่าอัตราการหลบหลีก skill มันขึ้นไปเป็น100แล้วไงเพื่อน มันทำให้ผมเนี่ยโจมตีจ่าย skill ไม่ค่อยโดนเลย ผมเลยหนีไปเล่นทาง critical ดีกว่านะแล้วในตอนนี้ Ranger ตัวกันบินของผมเนี่ยก็ได้กลายเป็นร่าง 9 ดาว max เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้วงการเกม LINE Rangers อาจจะต้องจำชื่อกรซุดได้ดีมากยิ่งขึ้นว่ะ ผมขอเจอแต่ตัวบินตึงๆได้ป่าวะคลิปนี้นะคือผมเนี่ยเป็นผู้ใช้ตัวบินที่น่าจะแข็งแกร่งเป็นเบอร์ต้นๆของวงการเกม LINE Rangers อ่ะผมเข้าใจดีเลยเว้ยว่าตัวบินเนี่ยมันสอยลงยากมากคือวงการเกม Ranger เขาทำสเกลพลังมาให้มันดุเดือดเกินไปนะผมพูดตรงๆเลย ผมว่าควรจะ nerf ตัวบินลงสักหน่อยเพราะตัวการบินมันกันเหนื่อยมากนะโอเคในเกมนี้ผมเจอกับเลเวล Legend 85 พี่ YX เกียงนะ เกมเนี้ยไม่ใช่งานง่ายแน่นอนเพราะว่าตัวบินที่มันมีความสามารถเฮือกสุดท้ายอ่ะพอเวลาที่มันตายไปแล้วมันจะกลายเป็น อมตะ5วิใช่ไหมไอตัวที่อมตะ5วินั่นแหละเพื่อนมันจะคอยขวางการโจมตี critical ขวาง skill ให้กับ Ranger ตัวบินที่ออกมาจากบ้านรอบหลังนะมันทำให้การกันบินเนี่ยมันยากกว่าเดิมเยอะเลย โอ้โห นี่ถ้าผม ไม่ปั้นตัวนี้ขึ้นมาเป็น9ดาว max พรสวรรค์ตันเนี่ยผมไม่รู้เลยนะว่าเกมนี้ผมจะเอาอยู่หรือเปล่าเพราะตัวบินของเขาบินโคตรเร็วเลยนะโอเคเกมนี้กรซุดก็ได้ทำการยัดเยียดความพ่ายแพ้กับทางด้านพี่ YX เกียงไปได้แล้วในเกมต่อไปนะผมขอเจอกับตัวบินภูตึงๆอีกสัก 3-4 เกมผมอยากจะกันบินให้กับทางบ้านให้ดูถ้าในลีกที่ผมเล่นอยู่แล้วในอันดับที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันสามารถเล่นไหวเนี่ยผมพูดตรงๆเลยถ้าเกิดทางบ้านมีมันอยู่เล่นในลีกต่ำๆเนี่ยอุ้ยเล่นกันสบายอ่ะเพื่อนเล่นได้ตั้งแต่ลูกออสยันลีกตำนานนะสำหรับทางด้าน Ranger ตัวกันบินตัวนี้นะผมก็เลย กัดฟันทำมันให้กลายเป็นพรสวรรค์ตันไปเลยเพราะมันเป็นตัวจบของตัวกันบินในรอบปีนี้แล้วในเกมนี้ โอเคภาคพื้นผมอย่างเดือดเลยว่ะเพื่อน โอ้โหทางบ้านดูดิไอตัวบินน่ะ ผมพยายามสอยมันแล้วมันยังพยายามบินออกมาได้อีกนะผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่งานง่ายเลยถ้าไม่ใช่ตัวการบินตัวนี้เป็นเรื่อง เกมนี้ผมก็ได้ทำการยัดเยียดความพ่ายแพ้กับพี่ตะวันไปได้แล้วในเกมต่อไป โอ้โห ไม่มีตัวบินที่เราถามหานี่ดิวะบินภูพรสวรรค์ตันหลายตัวแทบจะทั้งทีมอ่ะเพื่อน โอเคศักยภาพ 2,500 แน่นๆนะผมว่าของเขาเนี่ยเก่งกว่าของทีมผมนิดหน่อยแต่ว่าผมมั่นใจว่า combo ที่ผม draft มาเนี่ยเป็นการโคลนพรรคพวกถึง2ตัวเนี่ยน่าจะสามารถต่อกรกับทีมเขาได้ว่ะเพื่อน โอเคเรามารอดูการกันบินของผมเลยละกันนะ โอ้โห ทางบ้านว่ากันเหนื่อยปะ ดูดิ อุ้ยเป็นเรื่อง ภาคพื้นทีมผมต้องมาแล้วว่ะจังหวะนี้นะ โอ้โห นี่ขนาดตัวกันบินผมเซตเกียร์มาดีแล้วผมยังโดนไอตัวบินตัวเนี้ยมาแตะบ้านได้อะ เป็นเรื่องนะถ้าเกิดใน map สั้นๆเนี่ยผมว่าการบินโคตรยากเลย แล้วในเกมต่อไปที่เราจะต้องเจอนะ ก็เจอกับทางด้านเลเวล Legend 78 คือในช่วงเนี้ยทางบ้านหลายคนน่าจะเห็นนะว่ามีเอมิเลียเนี่ยอยู่ในทีมป้องกันค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเขาเนี่ยเอาเอมิเลียมาใบ้ Ranger สายความว่องไวทำให้การกันบินเนี่ยมันยากขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยเรามารอดูเลยแล้วกันว่าเกมนี้ม้าลมกรดของผมเนี่ยจะมีอาการมากขนาดไหน ผมทำการพัดกลับไปนะโอ้โหบอดคุมโล่เรียบร้อยเลยกู งานนี้ไม่ใช่งานง่ายอีกต่อไป โอเค โหตัวบินเขาแตกเขาเริ่มแตกนะ แต่ว่าก็ยังมาถึงอุ้ย HP ป้อมผมไหลอ่ะ งานหยาบอ่ะเพื่อน โอเค ภาคพื้นจบบ้านผมไม่หันไปดูบ้านผมแล้วแม่งเดี๋ยวมีอาการ โอเค เลเวล Legend 78 ก็โดนผมยัดเยียดความพ่ายแพ้นะ คือผมคิดในใจเลย ถ้าไม่ใช่ตัวการบินตัวเนี้ย ตัวไหนในเกม LINE Rangers จะเอาอยู่อีกวะ ในคลิปนี้เนี่ยผมยังรู้สึกว่าทีมของผมเนี่ยมันยังสามารถแข็งแกร่งได้มากกว่านี้อีกค่อนข้างเยอะเลยว่ะเพื่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมอยากจะเปลี่ยนเกียร์นาฬิกาเบนเทนออกไป แล้วผมเนี่ยก็วางแผนไว้ว่าผมเนี่ยจะเอาเกียร์ปีใหม่ของรอบนี้มาเสริมทีมให้ได้ครบทุกชิ้นนะ โดยเฉพาะเกียร์เทพอย่างเกียร์ที่ห้อยมาเซ็กทอลอ่ะ เกียร์ชิ้นนี้โคตรเดือดเลยเพื่อน มันให้อัตราการจอดทักษะของ Ranger สาย ไหวพริบอะแล้วไหวพริบในเกม LINE Rangers มีค่อนข้างเยอะมากนะ แต่เสียดายคือเกียร์ชิ้นเนี้ยออกยากจัดเลย ผมไม่รู้ว่าทางบ้านคิดแบบเดียวกับผมหรือเปล่า โอเค เหลือ 6,000 ruby เปิด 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 โอ้ เรียบร้อย ยังไงแล้วก็คงใกล้ถึงกล่องการันตีเลยแหละเพื่อน ถ้าผมเปิดอีกสัก 1,600 ruby เนี่ยผมว่าน่าจะสร้างชื่อแล้วแหละ โอ้โหข้ามเพื่อหวังผลได้ไม้ตีขนไก่มาอีกหนึ่งอันนะ ดีเลยเผื่อว่างๆเนี่ยผมจะลองเอาไปเล่นใน guild raid ดูนะ เอาไปใส่ให้กับป่าผมว่าน่าจะแรงจัดๆเลยว่ะเพื่อน เอาไปเล่นใน guild war นะ เป็นเรื่องแน่กับปะขี้ทีเดียวเคี้ยวโปเต้ โอ้โห เป็นเรื่องว่ะ เหลือ 5,578 ruby เปิด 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 โอ้ย แสบจัด สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางด้านช่อง YouTube ใหม่ของช่องกรซุดของเรานะ ฝากกดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยเหรอเพื่อน โอเค เปิด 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 โอ้ ตู้นี้มีแต่สะง่องเพื่อน เกียร์8ดาวไม่มาเลยนะ เหลือ 4,978 เปิด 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 โอ้ย รู้เรื่องเลยว่ะ เกียร์8ดาวไม่มาเลยเหรอเฮีย โอเคครับ รอบสุดท้าย เราจะเดินทางไปจนถึงกล่อง การันตีกล่องแรกนะ เปิด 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 โอ้ กูโดน 3,000 รูบี้ไม่ได้เกียร์8ดาวเลยระหว่างทางสักชิ้นเดียว กล่องการันตีแล้วว่ะ มันก็คงต้องไปว่ะเพื่อน ขอ8ดาวก็พอคือ8ดาวรอบเนี้ยมันเก่งทุกชิ้นเลย เปิดวูบปุ๊บปุ้ง อุ้ยสร้อยมังกรคามปีใหม่ลั่นดีเฮียคือเกียร์ชิ้นเนี้ย ผมจะเอาไปใส่ให้ยอนะ เพราะว่ามันเนี่ยช่วยขยาย option เกียร์8ดาว มันเพิ่มพลังชีวิตให้กับ Ranger ได้อีก60 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ คือยอเนี่ยมันเพิ่มพลังชีวิตให้ Ranger ได้ 600%อยู่แล้วนะ แล้วถ้าได้เกียร์ชิ้นนี้ไปกลายเป็น 660% Ranger ผมโคตรถึกกับเพื่อน รออะไรล่ะครับ จังหวะนี้ผมคงต้องอัพมันด่วนจีเลย เพราะทีมของผมในคืนนี้เนี่ยอาจจะมีการไต่ขึ้นไปชิงที่1ของโลก แล้วจะเตรียมส่ง Ranger ไปช่วยเหลือทางบ้านในการลงด่านว่ะ ต้องมาแล้วว่ะไอ้กอนโอเคครับ เดี๋ยวผมเนี่ยขอทำการอัพเกียร์ก่อนเลยละกันนะ ก็สำหรับทางด้านในคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอบคุณทางบ้านมากๆเลยที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับทางด้านช่องกรซุดของผม